อาหมวยลูกสาวตัวแสบเพิ่งกลับจากทริปตกปลาทะเลน้ำลึก พอกลับมาถึงบ้าน เธอใช้เท้าเตะประตู พร้อมตะโกนเสียงดัง ท่านพ่อท่านแม่ ลูกสาวคนสวยกลับมาแล้วเด้ เปิดประตูให้หน่อย พอคุณพ่อเห็นปลาเท่านั้นแหละ โอ้โห ถึงกับตะลึง มีแต่ตัวใหญ่เบ้อเริ่มทั้งนั้นเลย แต่ละตัวใหญ่กว่าแขนซะอีก คุณพ่อรีบโทรหาญาติๆพร้อมกับถ่ายวิดีโออวดทันที ดูนี่สิ ลูกสาวฉันตกได้ มีแต่ปลาตัวใหญ่ยักษ์ทั้งนั้นเลย พอโม้เสร็จก็หันมาบอกอาหมวยว่า ช่วยเอาปลาไปทำกับข้าวให้พ่อกินหน่อยสิอาหมวยตอบรับทันที ได้เลยค่ะท่านพ่อ รอชิมได้เลยอาหมวยลากปลาเข้ามาในครัว แต่ก่อนทำอาหาร เธอดันเอาแปรงมาแปรงฟันให้ปลาซะงั้นทำไปทำไมก็ไม่รู้ จากนั้นเธอก็บั้งปลาเป็นลายขวาง เพื่อให้เครื่องปรุงซึมเข้าเนื้อได้ง่าย และทำให้ปลาสุกทั่วถึง พอเสร็จก็เอาไปคลุกกับแป้ง แล้วจับลงกระทะทอดในน้ำมันเดือดๆทอดจนสีเหลืองทองกำลังดี แล้วตักขึ้นมาพักเอาไว้ ต่อด้วยใส่ต้นหอมขิงกระเทียม และวัตถุดิบอื่นๆลงไปผัดในกระทะ เช่น อบเชย ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ผัดคลุกเคล้าจนกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบ้าน บ้านเราชอบกินเผ็ดกันนี่นา เธอไม่รอช้า เทพริกป่นกับพริกแห้งลงไปในกระทะแบบจัดหนักจัดเต็ม จากนั้นก็เอาปลาที่ทอดเอาไว้ ลงไปคลุกกับน้ำซอสให้เข้าเนื้อ ปิดท้ายด้วยโรยงาขาว ในที่สุดปลาราดพริกก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟอาหมวยยกไปทั้งถาดใหญ่นั่นเลยกลิ่นหอมน่ากินสุดๆ จนทุกคนต้องร้องโอ้โห อาหมวยบอกว่าเรามาเริ่มกินกันดีกว่าท่านพ่อกับท่านแม่ แต่ยังไม่ทันได้กินเลย เสียงประตูหน้าร้านก็ดัง พออาหมวยไปเปิดประตูญาติญาติแห่กันมาจากไหนก็ไม่รู้เต็มไปหมด อ๋อ ที่ไหนได้ท่านพ่อเป็นคนเรียกมานี่เอง อยู่ๆก็กลายเป็นงานเลี้ยงใหญ่โตขึ้นมาซะอย่างนั้น อาหมวยก็เลยแบ่งปลาให้กับทุกคนอย่างทั่วถึง แล้วก็มาร่วมวงกินกันอย่างอร็ดอร่อย เนื้อปลาที่ทอดออกมากรอบนอกนุ่มใน รสชาติดี และเผ็ดจัดจ้านถูกใจทุกคน ทุกคนกินกันจนอิ่มหนำสำราญ ที่เหลือก็หิ้วใส่ถุงเอากลับไปกินต่อที่บ้าน